กลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดที่ 3.6 นะคะ 3.6 เนี่ย วัตถุประสงค์ของ 3.6 เนี่ยเปลี่ยนไปละ ไม่เหมือน 3.2 3.3 3.4 3.5 ไม่เหมือนกันละ เขาเปลี่ยนวิธีนะคะ นักเรียนสามารถดูอ้างอิงได้จากหนังสือเรียนนะ เพียงแต่ว่ามันจะ เลื่อนหัวข้อไป นิดหนึ่งเนาะ 3.6 เนี่ยต้องการให้เรา แสดงวิธีทำโดยการหารยาว บอกคุณครูบอกก่อนว่าการเรียนคณิตศาสตร์เนี่ย มันมีมากมายหลายรูปแบบวิธีคิด เพราะฉะนั้นเนี่ยวัตถุประสงค์ก็คือเราต้องการจะเสนอให้นักเรียนรู้ ในวิธีคิดหลายๆแบบ ถ้าในชีวิตประจำวันน่ะนักเรียนอาจจะ ใช้เครื่องคิดเลขกด จบเลย แต่นักเรียนก็ไม่รู้ว่าในเครื่องคิดเลขนั้นเนี่ยมันคิดมาด้วยลอจิกแบบไหนถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นในทางคณิตศาสตร์เนี่ยก็เลยจะบอกนักเรียนว่า มันมีหลายวิธีมากเลยที่ จะ เอามา ใช้ในการแก้ โจทย์ปัญหาหรือคำนวณตัวเลขเพราะว่าวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่า สาขาวิชาที่นักเรียนไปเรียนต่อ ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรรมหรือว่าจะเป็นหมอหรือจะเป็นครูหรือเป็นทหารหรือเป็นบัญชีเนี่ย มันเป็นพื้นฐานของพวกนั้นที่เขาอาจจะหยิบแค่วิธีใดวิธีหนึ่งมาใช้ นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็เลยจะไม่สามารถที่ เรียนรู้แค่วิธีเดียวได้ต้องเรียนรู้หลายๆวิธีเนาะ ใน 3.6 ก็จะเป็นวิธีสุดท้ายและของป.6 นั่นก็คือ การหารทศนิยมโดยการ หารยาว ทีนี้หารยาวเนี่ยมันก็จะวนกลับไปกินหางกับเรื่องของการตั้งหาร ในใครที่ยังคง หารไม่เก่ง ไม่เข้าใจว่าการหารคืออะไร คุณครูก็บอกได้คร่าวๆณจุดนี้ว่าการหารเนี่ยตัวที่อยู่ด้านหน้า เป็นตัวหาร เป็นตัวตั้งตัวที่อยู่ด้านหลังเครื่องหมายหารเนี่ยเป็นตัวที่นักเรียนต้องเอาไปท่อง สูตรคูณ เพื่อหา ว่า 0.3 เนี่ยมันคูณกับอะไรนะถึงจะได้ไม่เกิน 1.95 ตัวหลังเนี่ยเป็นตัวที่เป็นแม่สูตรคูณ อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกนักเรียนได้อีกอย่างก็คือ เวลาที่ทำทีละหลักทีละหลักหมายความว่า ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3เนี่ยมี3หลักนักเรียนต้องดูว่า 0.3 เนี่ยคูณกับอะไรไม่เกิน1มีไหมไม่มีขยับไปเป็น19เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีข้างบนต้องใส่0ก่อนเพื่อขยับหลักแต่ถ้ามีสามารถใส่ได้เลยอันนี้ก็เป็นความรู้พื้นฐานที่เราเรียนมาหมดแล้ว ทีนี้มาดูคุณครูจะอธิบายขั้นตอน 1.95 กับ 0.3 เนี่ยเป็นทศนิยมทั้งคู่นะคะ เป็นทศนิยมทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นเวลาทำเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงว่ามันผ่านจุดทศนิยมไปหรือยัง ถ้าข้ามจุดทศนิยมของ 1.95 เมื่อไหร่เนี่ย ด้านบนที่เป็นที่ใส่คำตอบ ตรงนี้ก็ต้องใส่จุดทศนิยมตามมาด้วย อ่ะ มาดูนะ 0.3 0.3 เนี่ยจากตัวอย่างเขาบอกไว้ว่า 0.3 คูณ 6 จะได้ 1.8 นะคะ จริงไหมอ่ะ ก็มาลองคิด 0.3 คูณ 6 6 3 18 อ่ะ เวลาเราคูณทศนิยมเสร็จต้องมาทำไมคะ ดูว่าตัวที่อยู่หลังทศนิยมมีกี่ตำแหน่ง มี 1 ใส่ 1 เพราะนั้น อันนี้ใส่ 6 ได้ แล้วก็ตามมาด้วย 1.8 ได้ ลบกันเรียบร้อย เหลือ 1 ใช่ไหมคะ ชัก 5 ลงมา ถูกไหม เนี่ย ชัก 5 ลงมา เพราะมันไม่ได้ลบกับใคร ใช่ปะ ทีนี้ก็จะเหลือเป็น 0.15 อันนี้ก็คือขั้นที่ต้องระวังก็คืออะไรคะ 0.3 เนี่ย ท่านเรียนบอกว่านักเรียนคูณ 5 เฉยๆ รู้แหละว่ามันได้ 15 แต่ในความเป็นจริงคืออะไรคะ มันต้องใส่จุดทศนิยม ความตอบของมันน่ะคือ 1.5 แต่เรากำลังทำอะไร อยู่หลังจุดทศนิยมแล้ว โอ้เขาก็เลยบอกว่ามันต้องคูณกับ 5 เพื่อเอามันมาลบกัน อย่างเงี้ย มีจุดแล้วนะ ต้องลากจุดลงมาด้วย อย่าลืมจุดนะ แต่ใครลืมไปก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ เพราะว่าอะไร ถ้าข้างบนใส่จุดนะ แต่ถ้าข้างบนไม่ใส่จุดด้วยเนี่ยทำให้คำตอบผิดไปหมดเลย ดังนั้นต้องใช้ความระมัดระวังนิดหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยคำตอบที่ได้ออกมาก็จะเท่ากับ 6.5 นะ อันนี้คือตัวอย่างที่ 1มาดูตัวอย่างที่ 2 ตัวอย่างที่ 2 บอกว่า 1.95 หารด้วย 0.3 อ่ะ วิธีทำที่ 2 วิธีที่ 2 ก็คือทำให้มันเป็นจำนวนเต็ม ทำตัวหาร ให้เป็นจำนวนเต็ม ซึ่งเราก็เรียนมาแล้วอีกแหละ วิธีทำให้มันเป็นจำนวนเต็มก็คืออะไรคะ ดูว่ามันเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง อันนี้เป็น1ตำแหน่ง รู้ว่าต้องคูณ 10 เพราะโดยปกติมันเป็นในส่วน 10 เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าทำทศนิยมเป็นจำนวนเต็มก็คูณ 10 ถ้าเปลี่ยนเป็น 0.03 นะคะครู ก็คูณกับ 100 เพื่อให้มันเป็น 3 ก็อย่างเงี้ยนะ ถ้ามันเป็น 0.003 นะคะครูก็คูณ 1,000 เพื่อให้มันเป็น3เพราะว่าอะไร วัตถุประสงค์ต้องการอย่างเดียวคือให้ตัวหารเป็นจำนวนเต็ม ให้ตัวหารเป็นจำนวนเต็มนะ ตัวตั้ง ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นจำนวนเต็ม เราสนใจแค่ ตัวหารอย่างเดียว วิธีนี้ทำไปทำไมทำเพื่อให้นักเรียนพลาดน้อย พลาดน้อยหมายความว่า เจอจุดเยอะๆน่ะงงไปหมดเลยค่ะครูหารยากมาก วิธีนี้แหละเหมาะสำหรับคนที่ ไม่อยากเจอจุดเยอะๆก็คือทำให้ตัวหารเนี่ยเป็นจำนวนเต็มไปก่อนเพราะนั้นเวลานักเรียนแสดงวิธีทำนักเรียนก็ต้องมีบรรทัดนี้ให้ครูก่อน ว่า วันตัวแรกคูณกันตัวที่2คูณกันเขียนวงเล็บตามเขาใส่เครื่องหมายหารตามเขานะคะนักเรียนไม่สามารถเขียน 1.95 คูณ 10 หาร 0.3 คูณ 10 เขียนแบบนี้ไม่ได้นะเพราะถ้าเขียนแบบนี้ตามที่เราเคยเรียนมาแล้วอำนาจของเครื่องหมายใช่ไหมที่เราบอกว่าต้องทำจากซ้ายไปขวาในกรณีที่มันเป็นคูณกับหารพร้อมกันมันจะกลายเป็นคู่นี้คูณกันเสร็จหารกับ 0.3 แล้วก็ไปคูณกับ 10 ซึ่งจะทำให้ผลลัพธ์มันผิดนะเพราะนั้นนักเรียนต้องใส่ วงเล็บ ตามเขา คั่นกันเอาไว้เพราะเราก็รู้อีกแล้วว่า เรารู้ตลอดเลยนะ <laughs> นักเรียนเราอย่าบอกว่าเราไม่รู้นะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าการใส่วงเล็บเนี่ยไม่ว่าอำนาจของเครื่องหมายจะเรียงซ้ายไปขวายังไงในวงเล็บต้องทำก่อน นะคะ ขอลบนิดนึงเละเทะ เพราะนั้นตอนนี้รู้แล้วนะว่าเรามีวิธีที่2โผล่ขึ้นมาแล้ววิธีที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น เมื่อได้แล้วก็เหมือนเดิมก็เอามาตั้งเหมือนเดิม ก็ยังคงอยู่ในเงื่อนไขเดิมว่าเมื่อนักเรียนท่องสูตรคูณหาตัวเลขเข้ามาจัดการแล้วมันต้อง ข้ามจุดทศนิยม เนี่ย ข้ามจุดทศนิยมนักเรียนต้องใส่จุดทศนิยมเหมือนเดิมห้ามลืมแล้วก็เห็นไหมว่าคำตอบมันออกมาเหมือนกัน 1.95 หารกันได้ 6.5 นี่ก็คือได้ 6.5 เหมือนกันคำตอบเหมือนกันถ้านักเรียนไม่ทำอะไรตรงไหนผิดพลาดคำตอบเหมือนกันต่อให้ใช้วิธีที่1เขียนสักนิด ว่านี่เป็น วิธีที่1และนี่เป็นวิธีที่2ถ้า ไม่เข้าใจดูในหนังสือได้นะคุณครูเปิดจากหนังสือ หน้า อย่าไหนล่ะ หน้านี้แหละหน้า107เนาะสามารถดูได้ที่หน้า107 ดูอีกตัวอย่าง เสนอ2วิธีเช่นกัน วิธีแบบคนห้าว ไม่เปลี่ยน ไม่ปรับ ไม่คูณอะไรทั้งนั้น มาถึงหนูจะตั้งหารเลย เนาะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เนี้ย 0.21 เป็นตัวที่อยู่ในเครื่องหมาย 0.042 เป็นตัวที่เอาไปคิดแม่สูตรคูณมาหารนะ เพราะนั้นก็คิดไปผ่านจุดใส่จุด อย่าให้ผิด 0.42 0.042 เนี่ย เวลาที่หนูเอาไปคูณ 5 คูณไปให้เสร็จนะ ต้องคูณไปให้เสร็จ 5 2 10 0 ทด 1 5 4 20 21 5 0 เป็น 0 ใช้ 2 5 เป็น 0 ใช่ไหม นับ 1 2 3 นับ 1 2 3 ใส่จุด ตรงเลยค่ะ พอดีเลยค่ะ ครูเป๊ะ พอดีเลยค่ะ ครูเป๊ะ เพราะฉะนั้นคำตอบแบบเนี้ย ยังไม่ไปข้างหลัง ยังไม่มีจุดทศนิยม มันคือ 5 เป็นจำนวนเต็มนะคะเรามาดูวิธีที่2 วิธีของการขยับจุด เห็นแล้ว ตัวตั้ง 2 ตำแหน่ง ตัวหาร 3 ตำแหน่ง เห็นไหมคะ เอา100หรือเอาพัน ตามที่ครูอธิบายไป เอา100หรือเอาพัน คำตอบก็คือ เอาพันค่ะ เพราะว่าครูบอกว่าให้เราสนใจที่อะไร ที่ตัวหาร เอาพันนะ สนใจที่ตัวหาร เพราะนั้นถ้าเราเอาพันเราต้องคูณพันทั้ง2วงเล็บ 0.21 ก็ต้องคูณพัน 0.042 ก็ต้องคูณพันพอไม่มีทศนิยมมา หารง่ายไหม หารง่ายเลย ไม่ต้องระแวงใดๆทั้งสิ้นว่า ฉันจะลืมข้ามจุดไหม ฉันจะลืมใส่จุดไหมนะทีนี้เรามาดูในส่วนของแบบฝึกหัด 3.6 ก็เช่นเดิมเสนอให้ทำให้เป็นจำนวนเต็ม ทำตัวหารให้เป็นจำนวนเต็มนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าทำตัวหารให้เป็นจำนวนเต็มเนี่ย หนูก็ควรจะต้องคูณทุกข้อ หนูต้องมีบรรทัดนี้ให้ครูทุกข้อเลย แล้วก็จะได้รู้ว่า หนูคูณถูก หรือคูณไม่ถูก คูณถูกหมายความว่าอะไร หมายถึงตรงนี้ ว่าหนูเอาอะไรมาคูณ หนูเอา10มาคูณหนูเอา100มาคูณหรือหนูเอา1,000มาคูณหนูดูที่ตัวไหนดูที่ตัวตั้งหรือว่าดูที่ตัว หาร เนาะ อ่ะข้อ1กับข้อ2ครูอธิบายแค่หน้านี้หน้าเดียวแหละอีกหน้านึงไม่อธิบายหรอกไม่บอกแล้วให้ไปคิดเอง เนาะ อ่ะ1 16.5 16.5เป็นทศนิยมตำแหน่งที่1ก็ส่วน10ใช่ไหม 1.1 ก็ทศนิยมตำแหน่งที่1ก็ส่วน10เพราะนั้น รู้ละว่าต้องเอา10มาคูณไม่ได้รู้จากตัวนี้นะรู้จากตัวนี้นะ รู้จากตัวหารนะ ดังนั้นก็ใส่10ทั้ง2วงเล็บเสร็จแล้วก็มาหาร เช่นกัน ข้อ2ก็เช่นกัน ตัวนี้เป็นตัวตั้งไม่สนใจมันหรอกสนใจตัวนี้สนใจตัวหาร ใช่ไหมหาร1ตำแหน่งเป็นส่วน10เพราะนั้นเอา10เข้ามาคูณ 1.08 คูณกับ10แล้วก็หารด้วย 0.6 คูณกับ10คูณ10ทั้งคู่นะยืนยันว่าเอาตามตัวหารนะคะแล้วก็มาตั้งหารแบบนี้ว่าได้เท่าไหร่ มาดูข้อ3เช่นกัน ตัวหาร2ตำแหน่งส่วน100เพราะฉะนั้นก็คูณ100ทั้งคู่ ต้องเขียนด้วยนะบังคับว่า ต้องเขียนแบบนี้ด้วยนะ ต้องเขียนรูปประโยคแบบนี้นะ นะห้ามเขียน 0.49 คูณ100 หาร 0.14 คูณ100ไม่ได้นะอันนี้ผิดห้ามเขียนแบบนี้เลยนะคะ ข้อถัดไป ข้อ4อันนี้มี3ตำแหน่ง ไม่สนใจไม่สนใจเพราะว่าอะไรนี่ตัวตั้ง ใช่ไหมเราสนใจที่นี่ ตัวหารถูกปะเราสนใจที่ตัวหารตัวหารเป็น2ตำแหน่งส่วน100เราคูณ100ทั้ง2ตัวเราจับเหมาคูณ100หมด เราจับเหมาทั้ง2ตัวนะ เพราะฉะนั้น วิธีทำของแบบฝึกหัด 3.6 ก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็ไปทำ ใน แบบฝึกหัด ที่เหลือต่อเองเพื่อที่จะได้ มาสอบเก็บคะแนนกัน แบบคะแนนล้นๆเลย ไม่ใช่แบบมาสอบเก็บคะแนนกันแบบไม่มีอะไรเลยเพราะว่า ไม่ได้ทำครูเฉลยหมดเลยคุณครูแย่งหนูทำหมดเลยค่ะแบบนี้ก็ไม่ได้เนาะเราต้องแบ่งๆกันทำเนาะคณิตศาสตร์เนี่ย ยิ่งหนูทำมากมันจะ มีความชำนาญมาก ยิ่งหนูทำบ่อย หนูทำโจทย์เยอะๆ หนูจะยิ่งคล่องมากว่า เห็นอันนี้ปุ๊บ หนูรู้เลย เหมือนเรื่องที่แล้วที่ครูบอกว่า ให้จำ4ให้จำ8 4ให้คูณ4ให้กลายเป็น100 8ให้กลายเป็นพัน เอ้ย ใช่ไหม125ให้กลายเป็นพัน อะไรอย่างเงี้ย ถ้าหนูทำบ่อย หนูก็จะชิน แต่ถ้าหนูไม่เคยทำเลย แล้วหนูมาฟัง หนูก็จะงงว่า คุยอะไรกันอะ ทำไมถึงรู้ว่าต้องเป็นอันนั้น ก็ทำบ่อยไง ทำบ่อยก็จะรู้ว่าอันเนี้ยไม่ต้องจำ เอ้ย อันเนี้ยไม่ต้องคิดแล้ว อันเนี้ยจำเอา จำเอาเลย เสียเวลา อะไรแบบนี้นะคะ ก็ เจอกันใหม่ใน คลิปถัดไปของ 3.7 กับ 3.8 ที่เป็น โจทย์ปัญหา แล้วเราก็จะ จบบทนี้เพื่อขึ้นอีก 2 บทสุดท้าย ให้จบให้ทันในเดือนกันยา นะ ขอ ทวงงานเอาไว้ตรงนี้ ใครที่ยังค้างคาอะไร ขอให้ ทยอยรีบๆส่งมานะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย คะแนนหนูแทนที่จะได้สวยๆ มันก็จะได้แบบร่วงๆ เพราะว่าหนูไม่ส่งงานคุณครูก็ไม่รู้จะไปเอา คะแนนทิปตรงไหนมาใส่ให้ แล้วเวลาไปเข้าม.1 มันก็แทนที่จะได้เข้าแบบสวยๆ มันก็จะเข้าแบบตื่นเต้นตื่นเต้น เนาะ ว่าแบบ อ๋อ ฉันจะได้ไหมนะ ฉันจะได้ไหมนะ แบบเนี้ยนะ ใครที่ยิ่งอยากไปสมัครโควต้าหรืออะไรก็ตามเนี่ย สป.เนี่ย สตรีเนี่ย การแข่งขันสูงมากเลย เขาก็จะสอบ คัดหนูเข้าไป หรือไม่เขาก็จะเอาเกรดเฉลี่ย 5 เทอมของหนูเนี่ย 5 ปีของหนูเนี่ยไปดูว่าหนูสามารถไปยื่นสอบกับเขาได้ไหม ถ้าหนู เรียนเล่นๆไม่ค่อยสนใจอะไรเกรดมันก็จะน้อย ตอนที่อยากจะไปส่งโควต้ากับเขาเนี่ยหนูก็จะเสียใจว่า ไม่ได้ หรือ เขาไม่เอาเกรดแต่เขาให้ไปสอบแข่ง หนูก็จะไปสอบแข่งกับเขาไม่ได้ เพราะ อ๋อ เรื่องนี้ครูโพสต์คลิปวิดีโอไว้แล้วอะแต่ว่า หนูไม่ได้ดูเลย หนูก็เลยพอไปทำข้อสอบหนูก็เลยทำไม่ได้ นะคะ ฝากไว้นะ ฝากไว้ อะไรที่ไม่เข้าใจสามารถมา inbox ถามในส่วนตัวก็ได้ ถ้าในกลุ่มมันเขินอาย เนาะ